ในสนามทั่วโลกเคยเกิดเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดมากมาย ตั้งแต่ปรากฏการณ์เหมือนผี จนถึงสิ่งมีชีวิตที่ไม่ธรรมดา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชม 10 เหตุการณ์สุดแปลกที่เคยเกิดขึ้นในสนาม อันดับที่ 10 งูในสนาม ถ้าคุณมีสนามอยู่ที่บ้าน แล้วจู่ๆพบเห็นงูว่ายน้ำอยู่ในสระ คงตกใจไม่น้อยเลยใช่ไหม คลิปนี้ถูกโพสต์โดยยูทูบเบอร์ชื่อแฟลคองเกรด เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2015 ในขณะที่เขาวางแผนจะทำความสะอาดสนาม เขากลับพบว่ามีงูขนาดประมาณ 1.5 เมตร ว่ายน้ำอยู่ในสระด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัด งูตัวนี้อาจจะหลงเข้ามาในสระแล้วออกไม่ได้ ซึ่งในคลิปนี้ผู้ชมต่างตั้งคำถามว่ามันมีพิษไหม แต่ชายคนนี้จับงูตัวนั้นแล้วนำไปใส่กรงเลี้ยง เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ของเขา ดูเหมือนเขาจะชอบมันมากเลยทีเดียว แล้วคุณละกล้าจับงูมาเลี้ยงไหม อันดับที่ 9 กวางในสนาม เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2010 ช่อง YouTube ชื่อหางกวาง ได้เผยแพร่วิดีโอที่บันทึกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ กวางตัวหนึ่งกำลังว่ายน้ำในสนาม เรื่องนี้เกิดขึ้นในเช้าวันพ่อ ซึ่งชายคนหนึ่งถูกเสียงที่ดังมาจากข้างนอกปลุกขึ้น เมื่อเขาออกไปข้างนอกเขาก็พบว่ากวางกำลังกระโดดลงสนาม กวางเป็นสัตว์ที่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี แม้ว่าคุณจะไม่ค่อยเห็นมันว่ายน้ำ แต่กวางก็ว่ายน้ำได้ดีทีเดียว ในที่สุดชายคนนั้นก็โดดลงไปในสระ เพื่อช่วยกวางแต่กวางตกใจและกระโดดกลับลงน้ำไปอีกครั้ง ก่อนที่ชายคนนี้จะจับมันขึ้นมา และพามันหนีไปในป่า อันดับที่ 8 หมีแม่กับลูกหมีเล่นน้ำในสระ ในข่าวจาก Three Little Bells New Network รายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เมื่อแม่หมีและลูกหมีสองตัว ปรากฏตัวในสนามใกล้ๆเมืองพาซาดีนารัฐแคลิฟอร์เนีย ครอบครัวที่อาศัยอยู่ในบ้านนั้น เดินออกไปข้างนอกแล้วพบว่าหมีแม่และลูกหมีกำลังเล่นน้ำอยู่ในสระ นอกจากจะเล่นน้ำในสระแล้ว พวกมันยังหาของกินจากถังขยะอีกด้วย แม้ว่าพื้นที่นี้จะมีหมีอยู่บ่อยครั้ง แต่การเห็นหมีในสนามถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลก หมีเป็นสัตว์ที่อันตรายมาก ถ้ามันรู้สึกถูกคุกคามก็อาจจะโจมตีได้ แต่โชคดีที่สุนัขในบ้านออกมาขู่ จนหมีหนีไปในที่สุด อันดับที่ 7 ผีในสนาม ในเดือนเมษายน 2017 สตีฟ โคดี้ได้เผยแพร่วิดีโอที่แปลกประหลาด ซึ่งแสดงให้เห็นแสงหรือสิ่งที่ดูเหมือนผี ลอยอยู่เหนือสนามสตีฟเล่าว่าไม่กี่วันก่อน เขากับภรรยาเริ่มสังเกตเห็นปรากฏการณ์แปลกๆรอบๆสนาม พวกเขาจึงสังเกตว่าจุดแสงเหล่านี้ อาจเป็นการปรากฏตัวของผี ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลาหลายนาที คุณคิดว่าแสงเหล่านั้นคืออะไร เป็นการปรากฏตัวของผีหรือมันมีสาเหตุอื่น นอกจากนี้ในวันที่ 21 กันยายน 2015 ก็มีการเผยแพร่วิดีโอที่คล้ายกัน ซึ่งในคลิปจะเห็นสระน้ำเปล่า แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นสิ่งมีชีวิตสีดำเคลื่อนที่ ผ่านหน้าต่างเข้ามาในสนาม ฉากนี้ดูน่าสะพรึงกลัวมาก อันดับที่ 6 รถ SUV ตกลงในสนาม เหตุการณ์สุดแปลกเกิดขึ้นในรัฐแคลิฟอร์เนีย เมื่อรถ SUV คันหนึ่งพุ่งลงมาจากถนน และตกลงไปในสนามเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกโดยชายชื่อจอห์นที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ข้างนอก แล้วเขาก็ได้ยินเสียงดังจากข้างนอก เมื่อเขาออกไปดูเขาก็พบว่ามีรถยนต์ลอยอยู่ในสนาม โดยรถยนต์คันนี้ได้ชนรั้วข้างๆ ก่อนจะตกลงไปในสระโดยจอห์นได้ใช้กล้องบันทึกเหตุการณ์นี้ และช่วยเหลือเจ้าของรถ ซึ่งเป็นคู่สามีภรรยาวัยชราออกมาได้ โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ยังไม่มีการชี้แจงสาเหตุที่ชัดเจน แต่ว่ารถคันนั้นก็ถูกผลักออกจากสนามเรียบร้อยแล้ว อันดับที่ 5 จระเข้ในสระน้ำ ในช่อง YouTube ชื่อ Detail Introduction Opponent มีคลิปที่บันทึกเหตุการณ์จระเข้เข้ามาในสนามของบ้านหลังหนึ่งในฟลอริดา ครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำกำลังพาสุนัขไปเดินเล่น แล้วก็พบว่าจระเข้ยาวเกือบ 2 เมตร นอนขี้เกียจอยู่ในสนามของพวกเขา แม้ว่าบ้านหลังนี้จะตั้งอยู่ใกล้น้ำและมีรั้วรอบขอบชิด แต่จระเข้ก็สามารถฝ่ารั้วเข้ามาในสระได้อย่างไร ผู้หญิงคนนี้จึงติดต่อไปยังหน่วยงานคุ้มครองสัตว์ และหลังจากพยายามราว 20 นาที เจ้าหน้าที่ก็สามารถช่วยจระเข้ตัวนี้ออกจากสระได้สำเร็จ อีกคลิปหนึ่งบันทึกเหตุการณ์ที่คู่รักคู่หนึ่งกำลังผ่อนคลายในสนาม แต่จู่ๆก็มีจระเข้ตัวเล็กกระโดดลงมาในสระ ทันทีที่เห็นจระเข้ผู้ชายไม่รีบช่วยผู้หญิง แต่เลือกที่จะกระโดดออกจากสระหนีไป โชคดีที่ผู้หญิงปลอดภัย และจระเข้ตัวนั้นถูกส่งไปยังศูนย์อนุรักษ์สัตว์ใกล้เคียง คุณคิดว่าคู่นี้จะยังคงอยู่ด้วยกันหรือไม่ในอนาคต อันดับที่ 4 วัวในสนาม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก คู่สามีภรรยามาร์คและโซอี้ได้ยินเสียงแปลกๆจากสวนหลังบ้าน เมื่อพวกเขาเดินไปดูกลับพบว่ามีวัวตัวหนึ่งกระโดดลงไปในสนามของพวกเขา เจ้าของบ้านพยายามใช้เชือกดึงวัวออกจากสระ แต่วัวตัวนี้ไม่เพียงแค่ทำลายรั้วรอบบ้าน แต่ยังเกือบทำลายฝาปิดสนามอีกด้วย สุดท้ายทีมกู้ภัยก็ได้มาช่วยพาวัวออกจากสระ และนำมันไปยังพื้นที่แห้งในที่สุด เหตุการณ์คล้ายกันก็เกิดขึ้นที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาในสหรัฐ เมื่อวัวหนักประมาณ 370 กิโลกรัม เดินอยู่ในสนามเป็นเวลานานถึง 2 ชั่วโมง ก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัย ไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหน เหตุการณ์แบบนี้ก็ทำให้ผู้คนตกใจ และเจ้าของวัวคงจะไม่มีวันลืมประสบการณ์นี้ อันดับที่ 3 ฉลามในสนาม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในฟลอริดา ที่สนามแห่งหนึ่งมีการพบฉลามที่ยังมีชีวิตอยู่ ตามรายงานระบุว่าชายสองคนได้นำฉลามดำครีบยาวประมาณ 2 เมตร มาโยนลงไปในสระแล้วก็รีบหนีไปทันที แม้ว่าในข่าวว่าจะไม่ได้เปิดเผยภาพถ่าย แต่พยานที่เห็นเหตุการณ์กล่าวว่า ชายทั้งสองมีอายุประมาณ 20-30 ปี ถ้าตำรวจตามจับได้พวกเขาคงถูกปรับอย่างหนัก เพราะฉลามไม่สามารถทนต่อน้ำที่มีคลอรีนในสระได้ มันจึงถูกเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำออกจากสระและปล่อยกลับไปในทะเล นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์คล้ายๆกัน ที่เกิดขึ้นในซิดนีย์ออสเตรเลีย เมื่อผู้หญิงชื่อเจนนิเฟอร์ฮิล กำลังว่ายน้ำในสนามของโรงแรม โดยไม่รู้ตัวว่าเธอกำลังว่ายน้ำร่วมกับฉลาม เธอว่ายน้ำไปนานถึง1 ชั่วโมง จนกระทั่งมีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งทักท้วงเธอ โชคดีที่ฉลามไม่ได้หิว ดังนั้นเธอจึงไม่ได้รับอันตราย สุดท้ายฉลามตัวนั้นก็ถูกยืนยันว่าไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ และถูกปล่อยกลับสู่ทะเล อันดับที่ 2 กระสุนในสนาม หลายปีก่อนในรัฐมิชิแกนของสหรัฐ มีครอบครัวหนึ่งกำลังเพลิดเพลินกับการว่ายน้ำในสนาม ในวันฤดูร้อนอันสวยงาม แต่เมื่อพวกเขาสังเกตเห็นวัตถุที่กำลังส่องแสงอยู่ที่ก้นสระ พวกเขาจึงลงไปดำน้ำและพบว่าเป็นกระสุน พวกเขาตระหนักทันทีว่ากระสุนเหล่านี้อาจจะมาจากสนามยิงปืนใกล้ๆ เนื่องจากในเวลากลางคืนพวกเขามักจะได้ยินเสียงปืนดังอยู่เป็นระยะ ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาพบกระสุนในสระน้ำ แต่พบหลายครั้งที่กระสุนตกอยู่ที่ก้นสระหรือบริเวณรอบๆสระ โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่ครอบครัวนี้ตัดสินใจฟ้องร้อง เพราะพวกเขารู้สึกว่าอยู่อาศัยในสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย ขณะนี้พวกเขากำลังดำเนินการทางกฎหมายเพื่อแก้ปัญหานี้ อันดับที่ 1 ปรสิตในสระน้ำ ในปี 2012 การสำรวจเกี่ยวกับการปัสสาวะในสระน้ำได้รับความสนใจจากสาธารณะ โดยผลสำรวจระบุว่า1ใน 5 ของผู้คนยอมรับว่าเคยปัสสาวะในสระน้ำ แม้ว่าคลอรีนในสระจะช่วยยับยั้งการเติบโตของเชื้อโรคและจุลินทรีย์ต่างๆ และลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ แต่เพื่อสุขภาพของเราควรไปห้องน้ำก่อนเข้ามาในสระ และหลังจากว่ายน้ำก็ควรอาบน้ำให้สะอาดในทันที ในปี 2019 เจ้าหน้าที่สหรัฐได้ประกาศว่าพบปรสิตที่มาจากอุจจาระในสนามสาธารณะ โดยปรสิตชนิดนี้เรียกว่าคริปโทสปอริเดียม ซึ่งสามารถอยู่รอดในน้ำคลอรีนได้ถึง 3 สัปดาห์ และสามารถทำให้เกิดอาการท้องเสียแบบที่เกิดจากการละลายน้ำในลำไส้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือ ในช่วงที่ท้องเสียอย่าลงสนาม และควรล้างตัวก่อนว่ายน้ำ รวมถึงหลีกเลี่ยงการกลืนน้ำจากสระ เพราะสิ่งเหล่านี้คือวิธีหลักที่ทำให้ปรสิตแพร่กระจาย ตั้งแต่ปี 2009 การติดเชื้อชนิดนี้ในสหรัฐเพิ่มขึ้นประมาณ 13 และในปี 2017 มีคนป่วยจากมันถึง 7,500 คน เหตุการณ์คล้ายกันนี้ยังเกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก วิดีโอของวันนี้จบลงที่นี่ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แบ่งปันและติดตามช่องของเรา เพื่อสำรวจเนื้อหาที่น่าตื่นเต้นมากขึ้นไปกับเรา อย่าลืมติดตามการอัปเดตของเรา เพื่อแบ่งปันความรู้ที่น่าสนใจและข้อเท็จจริงสนุกๆกับคุณ หวังว่าจะได้พบคุณอีกครั้งในวิดีโอหน้า